สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับนครแห่งจักรพรรดิสร้างความดีโดยไม่มีประมาณในหัวข้อเรื่อง การสวดคาถามหาจักรพรรดิดียังไง จะขอเกริ่นก่อนนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ใจร้อน คิดมาก แล้วก็ไม่มีสติเท่าไหร่ จนวันหนึ่งเนี่ยผมเลื่อนปัดผ่านหน้าฟีดใน YouTube ได้มาเจอคลิปการสวดคาถามหาจักรพรรดิที่หลวงตาม้าท่านเนี่ยสอนบรรยายธรรมนะครับ ก็เห็นว่ามีหลายๆคนเนี่ยที่เขามาคอมเมนต์สวดคาถานี้แล้วชีวิตมันก็ดีขึ้นนะ จากที่ชีวิตมันมืดแปดด้านเนี่ยทำอะไรก็ล้มเหลวไปหมดเลย จนได้มาสวดคาถามหาจักรพรรดิตามที่หลวงตาม้าท่านสอนนะ ก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆเลยอะไรทำนองเนี้ย ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกครับว่าไอ้การสวดมนต์เนี่ยมันจะดีหรือว่าจะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นมาได้ยังไง เราไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างแค่สวดมนต์ ก็ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แต่พอวันหนึ่งเนี่ยชีวิตของเราก็คือตัวผมเองนะ มาถึงจุดที่เรียกว่าลำบากมากๆเลยครับ แม้แต่การที่จะซื้อข้าวอร่อยๆกินสักมื้อหนึ่งเนี่ย ถึงขั้นต้องคิดแล้วคิดอีกว่ามันจะพอตังค์เนี่ยมันจะพอมีใช้ทั้งเดือนไหมวะ ก็อยู่ๆเนี่ยในหัวมันก็นึกถึงคาถามหาจักรพรรดิขึ้นมา โดยที่เห็นได้ยินคนอื่นเขานะเขาก็บอกว่าสวดแล้วนะชีวิตดีขึ้นอะไรทำนองเนี้ย ก็นั่นแหละครับ เราก็แทบไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้ว เพราะว่าตอนนี้ชีวิตมันก็แย่พอแล้ว และที่สำคัญเนี่ยในการสวดมนต์มันก็ไม่ได้เสียเงินไม่ได้เสียทองอะไร ก็ไม่ได้ต้องเหนื่อยต้องตากแดดตากลม ผมก็คิดว่าก็ลองทำดูไม่เห็นเสียหายอะไร ก็เริ่มจากการก่อนนอนนะครับ ก็สวดบ้าง 3 จบบ้าง 9 จบบ้าง แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ ประมาณ 7 วัน อาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วหลังจากสวดไปสวดไปเนี่ย ผมก็เริ่มว่า เอ๊ะ เห็นเขามีบทสัพเพด้วยที่เขาเรียกว่าสัพเพปรับภพภูมิอะไรนั่นนะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าคืออะไร แต่ก็สวดตามไป แล้วก็หลังๆก็เริ่มมีเอาบทแผ่เมตตามาสวดด้วย เหมือนประมาณว่าพอสวดไปสักระยะหนึ่งอะ เราก็เริ่มมีความเคยชินกับการสวดมนต์มากขึ้น มันก็อยากจะรู้ อยากสวดเพิ่มขึ้น อยากสวดมากขึ้น อยากจะเห็นชีวิตมันดีขึ้นจริงๆนะ ก็เลยสวดๆไปก็ไม่เสียหายอะไร ช่วงแรกๆก็ไม่ได้เห็นผลอะไรหรอกครับ หลังจากผ่านไป7วันเนี่ย มันก็มีความรู้สึกกับตัวเองว่าเราพูดน้อยลงนะ แล้วก็เริ่มนิ่งมากขึ้น ทำงานไปเนี่ย อยู่ดีๆรุ่นพี่ก็พาไปเลี้ยงข้าวบ่อยขึ้น สำหรับบางคนมันก็ไม่ได้แปลกอะไรใช่ไหม แต่ว่ามันเริ่มแปลกตรงที่ว่ามันมีปีหนึ่ง ที่ผมทำงานแล้วไม่ได้เงินพิเศษ เพราะว่า คนอื่นเนี่ยเขาเอาโควต้าไปหมดแล้ว แต่ อยู่ดีๆเนี่ย มันมีปี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีประมาณปี64มั้ง มีเพื่อนผมที่เขารู้เรื่องมาบอกผมว่า เนี่ย เจ้านายชั้นสูงในที่ทำงานอ่ะ เขาให้เงินพิเศษมานะเว้ย มึงรู้ไหมเนี่ยผมว่าเอ้า เหรอวะ คือมันมาในแบบที่เรางงๆอะครับ ซึ่งผมบอก เราก็อดทนทำงานมาเนี่ย มันก็เห็นผลจริงนะ ผมก็ไม่ได้อยากจะสรุปอะไรว่าการสวดมนต์ถามมหาจักรพรรดิเนี่ย สวดแล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นทันทีนะครับแต่ ถ้าเราลองเปิดใจ แล้วก็สวดไปด้วยความศรัทธาเนี่ยความเชื่อมั่นว่า เรื่องราวดีๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเราในสักวันหนึ่ง เชื่อว่า หากเรา อดทนทำในสิ่งที่ทนได้ยาก ไม่ละความพยายาม ทั้งการสวดมนต์การอธิษฐานการแผ่เมตตา แล้วที่สำคัญ เราต้องลงมือทำด้วย สุดท้ายคำตอบที่เราต้องการเนี่ย มันจะมาหาเราเองครับ ก็ขอให้ทุกคนเจอสิ่งที่ดีๆ เจอสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองในสักวันหนึ่ง ถ้าหากเรามุ่งมั่น และ เชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเรา วันนั้นมันจะต้องมาถึงแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ